ครับ ข้อ หก บอกว่าให้เขียนสมการสำหรับกฎสเตฟานโบสมาน law แล้วก็อธิบายสเตสเตฟานโบสมานเนี่ยคือกฎที่อธิบายเรื่องการแผ่รังสีนะครับ โดยบอกว่าวัตถุเนี่ยจะมีการแผ่รังสีออกมานะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ โดยที่มีอัตราการแผ่รังสีมีค่าตามสมการนี้ก็คือ E ซิกมา A T กำลังสี่ก็คือรังสีเนี่ยแปรผันตามอุณหภูมิกำลังสี่นะครับ ความหมายก็คือ R คืออัตราการแผ่รังสี เดลต้า Q ส่วนเดลต้า T เล็ก ก็คือ อัตราการแผ่รังสีเช่นกันนะครับ โดยบอกว่าพลังงาน ความร้อน ต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ส่วน E เนี่ยนะคือสิ่งที่เรียกว่า emissivity คือประสิทธิภาพในการส่งผ่านรังสีของวัตถุเนี่ยก็จะมีค่าอยู่ระหว่างหนึ่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง โดยที่หนึ่งก็คือ black body นั้นวัตถุทั่วๆไปก็จะมีค่า E น้อยกว่าหนึ่งนะครับ ส่วนซิกมาคือค่าของตัวสเตฟานโบกมานนะครับ โดยที่ซิกมาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดหกเจ็ด คูณสิบกำลังลบแปด วัตต์ต่อเมตรกำลังสองเคลวินกำลังสี่ A ก็คือพื้นที่ ส่วน T ก็คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวิน นะครับ อันนี้คือสมการที่ใช้อธิบายเรื่องการแผ่รังสีของวัตถุดำนะ อีกสมการหนึ่งที่อธิบายการแผ่รังสีวัตถุดำนะครับ ก่อนที่จะเป็น modern physics ก็คือวีน วีนเนี่ยเขาพบว่าการแผ่รังสีโดยทั่วไปเนี่ย มันจะให้จะให้กราฟการแผ่รังสีคือหนึ่งเส้น หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย วัตถุที่แผ่รังสีออกมาเนี่ย ไม่ใช่ให้สีสีเดียวหรอก มันให้มาเป็นช่วงใหญ่ๆ แต่ว่าจะมีค่า peak หรือค่าสูงสุดค่าหนึ่ง ซึ่งพบว่าไอ้ค่า peak หรือจุดสูงสุดของอุณหภูมิเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ เห็นว่าที่อุณหภูมิสูงๆก็ได้กราฟนี้ ถัดไปก็ได้กราฟถัดไป เห็นว่าตำแหน่ง peak เนี่ยมัน shift ไปตามอุณหภูมินะครับ โดยมัน shift ลดลงตามอุณหภูมิ ก็สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ตามสมการของวีนก็คือ lambda peak เท่ากับ B ส่วน T เมื่อ lambda peak ก็คือค่าความยาวคลื่นณตำแหน่งสูงสุดของกราฟ ก็คือเขียนว่ากราฟเราเป็นอย่างนี้ ตำแหน่งสูงสุดอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือความยาวคลื่นที่ตำแหน่งสูงสุดเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงหรือลดลงตามอุณหภูมิเนี่ยอุณหภูมิลดเราได้กราฟรูปใหม่ แต่ peak จะลดลงด้วย โทษที peak ไม่ได้ลด peak ไปในทางที่ความยาวคลื่นเพิ่มขึ้นนะครับ B B ตัว B ในตัวแปรในสมการนี้ก็คือค่าคงตัวการกระจัดของวีนมีค่าเท่ากับ สองจุดแปดเก้า คูณ สิบกำลังลบสาม เมตรเคลวิน T ก็คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะครับ ดูตัวอย่างการคำนวณจะได้เข้าใจการนำสมการของวีนไปใช้ก็คือ ถ้าเราให้ความยาวคลื่นของการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ มีความเข้มมากสุดเป็นความยาวคลื่น สี่ร้อยแปดสิบ นาโนเมตร อุณหภูมิพื้นผิวของดวงอาทิตย์จะมีค่าไหลก็จากสมการของวีนคือ lambda peak เท่ากับ B ส่วน T นะครับ นั้นเราได้ T หรืออุณหภูมิมีค่าเท่ากับ B หารด้วย lambda peak จากโจทย์กำหนดให้ lambda peak มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นาโนเมตร แทนค่าเข้าในสมการเราคำนวณมาจะได้อุณหภูมิที่ผิวดวงอาทิตย์มีค่าประมาณ หกพัน เคลวินนะครับ คำถามข้อเก้าที่เกี่ยวกับ modern physics ถามว่าแสงเนี่ย มันเป็นคลื่น ในนั้นคลื่นเนี่ยมันไม่มีมวลมีแต่พลังงาน แต่ถามว่ามันไม่มีมวลมันมีโมเมนตัมไหม ปรากฏว่ามันมีครับโมเมนตัม โดยที่โมเมนตัมของแสงเนี่ยสัมพันธ์กับความยาวคลื่นของแสง โดยเราหาความสัมพันธ์ได้ว่า P เท่ากับ H หารด้วย lambda เมื่อ P คือโมเมนตัมของ electromagnetic wave H คือ Planck constant Planck constant จะมีค่าประมาณ หกจุดหกสาม คูณ สิบกำลังลบสามสิบสี่ จูลวินาทีนะครับ ความยาวคลื่นนะของ electromagnetic wave ก็คือ lambda ดังนั้นโมเมนตัมเปลี่ยนแปลงตามความยาวคลื่นนะครับ ปรากฏการณ์ที่สำคัญอันหนึ่งไม่ใช่อันหนึ่งสองอันนะที่ยืนยันว่าแสงมีโมเมนตัมก็คือ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า photoelectric effect และ Compton effect นะทั้งสองอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปในบทนี้ในรายละเอียดนะครับ